สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอย วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกแต่ละรอบนะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ทุกท่านรอดูเลขมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวใจจะบอกวิธีการสังเกตเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ตามมาจากสามตัวนะคะให้ดูด้านบนนะคะทุกท่านให้ดูด้านบนนะคะทุกท่านค่ะใครที่ตามมาจากคลิปสามตัวบนเมื่อสามปีที่แล้วให้ท่านดูด้านบนนะคะเรามาดูวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะทุกท่านจะให้เด่นเฉพาะกิจศูนย์และเก้านะคะวันนี้มาห้าหนึ่งสามเก้าสองนะคะทุกคนมาเก้านะคะทุกคนมาคู่ตัวเจาะนะคะสองเก้าเก้าสองวันนี้ก็มัดรวมไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันก็มาปรับมาตั้งแต่สามน้อยแรกเนาะค่ะกาชาติสี่และสามมาสองห้าห้าเก้าห้าค่ะทุกคนมัดรวมมาห้าสามเด้งเลยนะคะทุกคนค่ะพิเศษนะคะจะให้ห้าและสี่มาตัวเจาะคู่ตัวเจาะตัวกลับนะคะหนึ่งห้าสามหนึ่งสามมาสามห้าห้าสามคู่ผลบวกเนาะค่ะทุกคนปกตินะคะจะให้ห้าและสี่วันนี้สองน้อยสุดท้ายหลุดมาแปดแปดศูนย์แปดเก้ามัดรวมเข้าไหมหลุดเลขเด่นประจำวันแปดมาสองเด้ง วี ไอ พี จะให้แปดและเจ็ดมาหกศูนย์ศูนย์สองศูนย์วันนี้หลุดหมดทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งมัดรวมนะคะทุกคนสำหรับนอย วี ไอ พี ไปต่อลุ้นต่อวันที่ยี่สิบแปดนะคะวันที่ยี่สิบแปดใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ยี่สิบเจ็ดมาสี่ตัวบนนอยปกติสามแปดแปดศูนย์นอยพิเศษเก้าหนึ่งห้าสามนอย วี ไอ พี แปดหกศูนย์ศูนย์เอามาบวกกันพี่น้องใครตามมาจากสามตัวบนดูคลิปนี้ด้านบนนะคะสามบวกแปดบวกแปดบวกเก้าบวกหนึ่งบวกห้าบวกสามบวกแปดบวกหกได้ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดลบหนึ่งได้ห้าสิบบวกหนึ่งได้ห้าสิบสองนะคะใครอยากได้สามตัว ห้าศูนย์หนึ่งถึงห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งหนึ่งถึงห้าหนึ่งเก้า ห้าสองหนึ่งถึงห้าสองเก้านะคะทุกคนใจเอาคลิปสามตัวที่ท่านใจได้วางเมื่อสามปีที่แล้วนะคะใจต้องขอโทษขออภัยด้วยถ้า เอฟ ซี ที่ตามมาคลิปสามปีมันก็ไม่สามารถไปแก้ไขได้นะคะมาดูคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะมันอาจจะไม่ มันอาจจะลายตามันอาจจะตัวเล็กนะคะทุกคนมาดูที่นี่ได้นะคะทีนี้เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกท่าน ใจจะจับสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชมนะคะศูนย์ หนึ่ง สองคือตัวท้ายนะคะทุกคนเอามา นับหนึ่งถึงเก้านะคะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งถึงสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะคะ ทีนี้นะคะทุกคน เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้านะคะทุกท่านเจมักศูนย์ หนึ่งพี่น้อง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งถึงสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้านะคะทุกท่าน มาดูไปด้วยกันนะคะ ทุกคนคู่ด้านบน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะคู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นเท่านั้น นะคะให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนนะคะถ้าชอบคู่ด้านบนหนึ่งนอยจะมีทั้งหมดหกคู่ นะคะถ้าไม่ชอบ แต่ละนอยก็มัดรวม ห้านอยจะมีทั้งหมดหกคู่นะคะถ้าชอบคู่ด้านบนเนาะค่ะทุกคน สูตรนี้ก็คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านคะ เรามาดูค่ะเด่นเฉพาะกิจนะคะวันนี้อยู่ที่แปดและเจ็ด กาชาดหนึ่งและศูนย์วันนี้ตัวเลขซ้ำกันนะคะทุกคน พิเศษแปดและเจ็ด ปกติห้าและสี่ วี ไอ พี ห้าและสี่ค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้ก็ไม่มาเด้พี่น้องเลขเบิ้ลเบิ้ลด้านหน้านะคะทุกคนเบิ้ล หน่อยสุดท้ายนะคะ หน่อยที่มีความเป็นไปได้เลขที่จะมาเลขเบิ้ลหน่อยเฉพาะกิจหน่อยพิเศษ หน่อยปกติหน่อย วี ไอ พี นะคะทุกคนเบิ้ลคือเบิ้ลตัวไหนถ้าท่านไม่ชอบเบิ้ลในตัวห้า ห้า สี่ สี่ แปด แปด เจ็ด เจ็ดให้ท่านดู เบิ้ลด้านบนนะคะวันนี้วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันเนาะค่ะทุกคนถ้าท่านชอบตัวอื่นก็สามารถ จับได้เลยนะคะทุกคนคะทีนี้มาดูตัวเจาะนะคะ หน่อยเฉพาะกิจแปดและเจ็ดกับหน่อยพิเศษจะเหมือนกันใจจะพูดทีเดียวนะคะเป็น ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปดหน่อยกาชาดจะเป็น หนึ่งและศูนย์ หนึ่ง ห ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง นะคะ ศูนย์ หนึ่ง ถึง ศูนย์ เก้า แล้วแต่ความชอบส่วนศูนย์ประจำวันพุธก็คือ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะคะสามารถใช้ได้ทั้งวัน ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะคะทุกท่านหน่วยพิเศษแปดและเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด นะคะหน่วยปกติและหน่วย วี ไอ พี นะคะห้าและสี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า ทีนี้เรามาดูมัดรวมนะคะทุกคนมัดรวมทุกรอบทุกหน่อย ประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะคะทุกคนใจขออนุญาตเขียนวันที่เด้อค่ะพี่น้อง ยี่สิบแปด ศูนย์ แปด หก เจ็ด นะคะ มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยจะมี จะอยู่ที่เลขศูนย์และเลขสองนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเรามาดูมัดรวมกัน มัดรวมนะคะศูนย์กับสอง ศูนย์วันนี้มีอะไรบ้างมีศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สองนะคะศูนย์ประจำวัน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่านเลือกได้เลยพี่น้องศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้าแต่ว่าศูนย์ประจำวัน ศูนย์ประจำวันพุธสามารถใช้ได้ทั้งวันก็คือ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะคะทุกท่านแล้วแต่ความมักเด้อพี่น้องเด้อทีนี้นะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงนะคะให้ เอฟ ซี ทุกท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมได้เลย ใจทำให้ดูนอยเดียวนะคะนอยต่อไป เอฟ ซี ทุกท่านทำเอง เช่นนอยเฉพาะกิจแปดและเจ็ดนะคะมัดรวมศูนย์และสองเป็น แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่านทีนี้ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวัน พุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันสี่กับเก้านี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคน มาดูกันนะคะทุกคนค่ะวิธีการสังเกตหน่อยนะคะ ถ้าสมมุติว่าหน่อยเริ่มหลุดหน่อยธุรกิจกาชาดพิเศษหลุดหมดเลยนะคะทุกท่านก็ เอฟ ซี ก็ดูนะคะว่า เลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมไหลถ้าท่านชอบตัวไหนท่านก็ตามตัวนั้นถามว่าหน่อยสุดท้ายมีสิทธิ์เข้าไหม มีสิทธิ์เข้าเหมือนกันแต่ว่าสิทธิ์เข้านั้นจะน้อยกว่า สิทธิ์หลุดนะคะทุกคนสิทธิ์หลุดจะมากกว่าพี่น้องเพราะว่า หมายความว่ามันแหกบดีพี่น้องถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ลองสังเกตนะคะถ้าวันไหนเริ่มเข้าน้อยแรกน้อยสองน้อยสามน้อยที่สี่น้อยที่ห้าก็ตามมาแต่วันไหนที่ น้อยหลุดตั้งแต่น้อยแรกน้อยสองน้อยสามหลุดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่าเด่นแยกเอ่อเด่น มัดรวมกับเลขเด่นประจำวันไม่ไหลเลยสองน้อยนี้ทุกท่านก็หยุดนะคะพี่น้องพักผ่อนก่อนมือใหม่ก็คอยมาตามใหม่นะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขโชคมันหมานสุภูทุกคนด้วยพี่น้อง สวัสดีค่ะ